ไปต่อในพื้นที่ของอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับก็มีการเร่งฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ให้ครอบคลุมครับซึ่งปัจจุบันนั้นนะครับมีความคืบหน้ามากซึ่งศูนย์ฉีดวัคซีนนะครับก็พร้อมที่จะให้บริการเพิ่มในวันหยุดครับ คุณผู้ชมครับนายแพทย์บัณฑิตดวงดีผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สะเรียงเปิดเผยว่าการฉีดวัคซีนในพื้นที่ของอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับมีความคืบหน้าเป็นอย่างมาก ยอดในสัปดาห์ที่แล้วครับอยู่ประมาณ เจ็ดพัน คน ขณะที่สัปดาห์นี้ครับยอดอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย คน ส่วนกลุ่ม หกศูนย์แปด ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และก็กลุ่มผู้มีโรคประจำตัว เจ็ด โรคกับหญิงตั้งครรภ์ยังเข้ารับการฉีดวัคซีนที่น้อยอยู่นะครับ ดังนั้นครับจึงขอเน้นย้ำว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มเปราะบางที่มีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อโควิดหากฉีดวัคซีนก็จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันและลดการป่วยที่รุนแรงลงได้ครับ
จึงขอเชิญชวนประชาชนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอแม่สะเรียงนะคะเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลแม่สะเรียงในวันจันทร์ถึงศุกร์และในเดือนกันยายนนี้ค่ะก็มีการเปิดให้บริการเพิ่มเติมในวันหยุดก็คือในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายนและวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายนเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะสำหรับการฉีดวัคซีนก็จะให้บริการเข็มที่หนึ่งเป็นซิโนแวคนะคะเข็มที่สองเป็นแอสตราเซเนกาเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันมากขึ้นเร็วขึ้นลดการป่วยรุนแรงและเสียชีวิตรวมไปถึงป้องกันการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันต่อสถานการณ์ของโรคด้วยค่ะ